This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine.
สวัสดีนะครับ
This little light.
วันนี้เราจะมาปั่นงานอะไรกันเอ่ย Friendship Tour อะไรก็ไม่รู้
ฟาร์มแสนสุข
เดี๋ยว <laughs> ที่ฟาร์มแสนสุขครับ เดี๋ยวไปค้นหาชื่ออีกที เราจะปั่นขึ้นเนินบรุคไซด์นะครับ วันนี้ เนี่ยฮะ เราจะปั่นขึ้นเนินนี้
เราจะหมดตั้งแต่ตรงนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มแสงสุขนะครับ
นี่ติดหมวกสองข้าง
โอเควันนี้มีพี่ชาญครับ พี่ต้อมนะครับ แล้วก็เยาวรัตน์ แล้วก็ผมบอยนะครับ วันนี้พี่เบิร์ตขอ ขอไม่ปั่น ขอไปเที่ยวดีกว่า อ้าว เออ ทิกเกอร์สีอะไรอ่ะ อ๋อเบอร์เหรอ
ขาติดหมวกซ้ายขวาได้เลย เจ็ด สิบเจ็ด เปลี่ยนกันติด
เออโอเค โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดสตาร์ทกันนะครับ คือเราไม่ได้ปั่นตอนเย็นอย่างเงี้ย โคตรนานเลยนะ ดูเหงื่อ ร้อนมาก
อ่ะคลองการสิทธิ์ ไหมวะ
พร้อมนะ
หกถุงหกถุงพร้อมเข็น
วันนี้คาดว่าเราน่าจะเจอฝนนะครับ บนภูเขาด้วย ไปเลยพี่ชายไปเลย
พี่เบิร์ต พี่เบิร์ตทำไมต้องทำอย่างนี้กับน้อง รู้ว่าจะรีบไปไหนไง
ไม่ใช่ มีฝน
นี้ก่อน
ฝน ฝน
มาได้กี่โลแล้วพี่ตั้ม
เจอแน่นอนพี่ ไม่ต้องกลัว มืดมาขนาดนี้ ดู เขาบอกว่าวันนี้ มันร้อน มันร้อนมากๆครับ เขาก็เลยเอาส่งฝนมาให้ เป็นยังไงล่ะ เปียกชุ่มฉ่ำเลย
มันไม่ได้มาน้อย
เออ โอ้ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวฝนจะหยุดแล้ว ฮะ
ๆภาพที่สวยงามมาก
สวยมากพี่
ไม่ไม่ใช่หมอกนะฝน
เออ สุดยอดครับวันนี้ อยู่กับเรานะครับปั่นกับเที่ยวเรื่องเดียวกัน ข้างหลังพี่ต้อมฮะข้างหน้าเยาวรัตน์แล้วก็พี่ชาญนะครับอยู่ข้างหน้า ทุกคนยังไม่ย่อท้อ ยังก้าวต่อไป ปั่นต่อไปครับ ตอนนี้เราปั่นมาได้ครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เรากำลังขึ้นเนินบรุคไซด์นะครับ เจอกันเหรอ
อ่ะไม่ปั่นเหรอ
เอ้ยจะปั่นทำไม
เอาละ
จูงให้นี่ไง
ไป
ไป
อ่าจูงเป็นเพื่อนเมีย
ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ว่าปั่นขึ้นไม่ได้
เฮ้ยใสๆเนินนี้
อ๋อ กลัวเมียไม่มีเพื่อน
มีเพื่อน
อ๋อ
โอเค
ดู คนรักเมีย
รักเมียดิ
เข็นจักรยานด้วย เป็นข้ออ้างหรือเปล่า
พี่ชายลงมาแล้วมาช่วยอ่ะ
เออต้องลองมาช่วยกันไม่ไหว พี่ชายพี่ชายลงที่วางแผนไว้พี่ชายต้องลงมาช่วยตรงจุดนี้ แต่ไม่ไหว
แต่เนินนี้ชันจริงๆ
นั่นแหละสิ แรงแรงตัวเองไม่ไหวแล้ว
ไอตอนลงตรงนู้นอ่ะตัวเองก็ ค่อยๆลงนะ ถนนมันลื่นใช่อันตรายมาก
ไม่แข็งอ่ะ
ดูรถให้พี่ชานด้วย โอเค ดูความชันของที่นี่อ่ะ โอ้ รองเท้าคิสผมก็ยังจะลื่นเลย โอ้ยโอ้ย สี่สิบพี่ เสียดายเฟืองไหม เออ พี่ชายโอ้ยโอ้ยระวังระวัง หลังจากที่เราขึ้นเนินบรุคไซด์มานะครับด้วยการเข็นจักรยานขึ้นมา ฝนมันตกไม่อยากปั่น
มันหนักมันหนักพี่
เออ
ตัวมันหนักขึ้น เสื้อหนักกางเกงหนัก
ไปปั่นทำไม เข็นเอาดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปต่อครับ
This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it
เราปั่นได้ สามสามกิโลนะครับ
shine. This little light of mine,
ไม่กิโลก็จะถึงจุด finish ละ
I'm gonna let it shine.
ใช่
Everywhere I go, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. For you and me, for all the world to see, yeah.
วิ่งเดิน ไม่ต้องปล่อยอ่ะนะ
Everywhere I go,
ถนนมันลื่นป่ะ
let it clearly show. Let my burdens down, and I cast my crown. Light will always win, so let me begin to let my light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine.
ชุ่มฉ่ำเลยวันนี้ ฝนตกตั้งแต่สิบกิโลแรกครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะแต่ตกปล่อยๆไม่หนักเท่าตอนที่ ช่วงสิบโลแรก แต่ก็ ตอนขึ้น เนินบรุคไซด์ ก็ไม่ตกนะครับ แต่ถนนมันก็ลื่นอ่ะ ตัดสินใจเข็นดีกว่า เหนื่อยด้วยแหละปั่นขึ้น
อ๋อฝั่งนู้นแดด
นะ
ฝั่งนู้นแดด
<laughs> แจ้งเยาวรัตน์ชัดๆ รู้สึกอึดอัดไหมครับอยู่กับทีมนี้ <laughs> อ๋อ
ชอบปั่นก็ชอบสนุก
อ่า
ไปกับทีมที่ สนุก
สนุกนะ
สนุกครับไปก็บางทีแล้วก็
ไปเร็วมั่งช้ามั่งนะพี่นะ
เราก็ต้องรอกัน
ใช่แต่เราไม่เคยไปเราไม่เคยเร็วเลยพี่เราช้าอย่างเดียวเลยพี่
ถ้าไปกับทีมเร็วเราก็ต้องตามเขา
อ่า
เราไปเป็นกลุ่ม
ไปเป็นกลุ่มนะโอ้
ทีมเวิร์ค
สุดยอดมากพี่ ก็ตามคอนเซ็ปต์ของงานนะครับต้องเข้าเส้นชัยพร้อมกัน ปั่นไม่ทิ้งกันครับ นี่แหละ มันก็ตรง วัตถุประสงค์ของเราพอดี ปั่นกับเที่ยวเรื่องเดียวกันไม่เน้นเร็วเพราะเราปั่นไม่เร็วครับ <laughs> ดูท่าเยาวรัตน์ปั่นก็รู้แล้วครับไม่ได้เน้นความเร็ว เพื่ออาหารเท่านั้น ที่เรามางานนี้
เอามาให้มันพี่ชานอย่าเพิ่งเอาชาวบ้านขึ้นมา
อ่าไปไป
ทีมสุดท้ายไหมคะเนี่ย อ่ายังมีใช่ไหมโอเคค่ะ
ครับ
ดีใจที่ไม่ใช่สุดท้าย
โอเค ขอบคุณครับ มาถึงจนได้
ตัวตัวนี้ใช่ไหมคะ ใช่ อาพ่อใส่ตรงนี้
เอาตัวใส่เลยติดเลย
ของพี่ให้ไปแล้วนะ พี่ย่างสี่สาย
อันนี้ปิ้งย่างอะไรนี้ มันคือสลัดกับเบคอน ตรงนี้ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ใช่ไหมคะ ไม่กินใช่ปะเก็บกลับบ้าน เราใช้เวลาตั้งสองชั่วโมงสิบสามสิบสี่นาที
โอเคก็จะเดินทางกลับแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับปั่นกับเที่ยวเรื่องเดียวกันเจอกันใน คลิปต่อไปนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
This little light of mine, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine.